ในช่วงยูโร สองพันยี่สิบ กำลังฟาดฟันกันอย่างเมามันนั้น แต่ว่าสำหรับโอเล่กุนนาโซชาใช้เวลาในช่วงนี้ขบคิดในการหาผู้เล่นที่เหมาะสมที่สุด เพื่อดึงมาร่วมทีมในช่วงตลาดซื้อขายนักเตะซัมเมอร์นี้นะครับ โดยเป้าหมายสำคัญก็คือต้องการเพิ่มศักยภาพให้กับขุมกำลัง เพื่อใช้ในการลุ้นแชมป์พรีเมียร์ลีกฤดูกาลหน้าล่ะครับ และนี่คือ ห้า นักเตะที่แมนยูจะเซ็นสัญญามาร่วมทัพในซัมเมอร์นี้ เพื่อโอกาสการคว้าแชมป์นะครับ จะยูโรหรือโคปาก็ไม่พลาดทุกโอกาสรวย ลงทะเบียนวันนี้รับฟรี หนึ่งร้อย บาท ลิงก์ดาวน์โหลดแอปอยู่ที่คอมเมนต์แรก และเข้าไปชมเกมสดๆกันได้เลยนะครับ ตลาดซื้อขายนักเตะต้องคนคอบอลเท่านั้น คนแรกครับคือเจดอนซานโชจากบริเซียดอร์ทมุนด์นะครับ นี่คือเป้าหมายลำดับแรกที่โซชาต้องการอย่างมาก โดยที่ปีศาจแดงมีข่าวพัวพันกับเจดอนซานโชมาตลอดช่วงปีที่ผ่านมาแหละครับ แต่จนแล้วจนรอดก็ยังไม่สามารถดึงนักเตะมาร่วมทัพได้สักที โดยนับตั้งแต่ที่ซานโชย้ายไปเล่นกับโบรุสเซียดอร์ทมุนด์เขาโชว์ฟอร์มได้อย่างสุดยอดนะครับ เมื่อมีส่วนร่วมโดยตรงกับการได้ประตูของทีมมา หนึ่งร้อยสิบสี่ ครั้ง จากทั้งหมด หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ด แมตช์ที่ลงสนามให้กับทัพเสือเหลืองแหละครับ นั่นจึงไม่ใช่เรื่องแปลกที่ดอร์ทมุนด์จะติดป้ายราคาซานโชเอาไว้ที่ หนึ่งร้อยเก้า ล้านปอนด์นะครับ หรือประมาณ สี่พันสามร้อยหกสิบ ล้านบาท หากใครก็ตามที่อยากได้ตัวเขาไปร่วมทีมในช่วงซัมเมอร์นี้ แต่ด้วยวิกฤตการเงินจากการแพร่ระบาดของไวรัสโควิด สิบเก้า ประกอบกับตัวนักเตะเหลือสัญญาอีกแค่ปีเดียวเท่านั้น มันจึงเป็นจุดอ่อนที่พวกเขาต้องรีบแก้ไขเป็นการด่วนละครับ แน่นอนว่าตำแหน่งปีกขวาเป็นสิ่งที่ปีศาจแดงต้องการมาเสริมทัพอย่างมาก และหากซานโชตกลงที่จะมาเล่นให้กับทีม ต้องบอกเลยว่านี่คือดีลที่จะทำให้ปีศาจแดงเป็นทีมที่มีมิติเกมรุกมากยิ่งขึ้นนะครับ คนที่สองครับคีแรนทริปเปียจากแอตเลติโกมาดริด อีกหนึ่งนักเตะชาวอังกฤษที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดต้องการดึงตัวมาร่วมทีม นั่นคือคีแรนทริปเปียนะครับ เพราะว่านักเตะรายนี้จะช่วยเติมเกมรุกริมเส้นฝั่งขวาให้กับปีศาจแดงได้โดดเด่นมากยิ่งขึ้น โดยอดีตฟูลแบ็กของเบอร์ลี่และก็ท็อตแนมฮอสเปอร์ เป็นผู้เล่น key man คนสำคัญของแอตเลติโกมาดริดที่ผงาดคว้าแชมป์ลาลิกาสเปนในฤดูกาลล่าสุด โดยเขามักจะถูกดิเอโก้ซิเมโอเน่กุนซือชาวเจนไตจับไปเล่นตำแหน่งวิงแบ็กขวานะครับ ทริปเปียที่เล่นในทั้งแบ็กซ้ายและก็แบ็กขวาทำผลงานได้อย่างโดดเด่นให้กับทัพตราหมีนะครับ เมื่อทำไป หก แอสซิสต์จากการลงเล่น ยี่สิบแปด เกม ในลีกของเมืองกระทิงดุแหละครับ โซชาเคยยอมรับนะครับว่าเขาต้องการแบ็กขวาที่ชื่นชอบการเล่นเกมรุก เพื่อจะนำมาแข่งขันกับอารอนวานบิสซาก้า ซึ่งเป็นนักเตะที่ถนัดเกมรับ โดยงานนี้มีรายงานว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้ยื่นข้อเสนอให้กับแอตมาดริดพิจารณาไปแล้วนะครับแต่ดิเอโกซิเมโอเน่ปฏิเสธอย่างไม่ใยดีแหละครับ อย่างไรก็ตามเรื่องนี้ต้องรอดูกันยาวๆนะครับ เพราะว่าตลาดพ่อค้าแข้งซัมเมอร์นี้ยังอีกยาวนาน และอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นก็เป็นได้แหละครับ รายที่สามคือแฮร์รี่เคนจากท็อตแนมฮอตสเปอร์นะครับ โอเลกุนนาโซชาต้องการผู้เล่นหน้าเป้าที่เด็ดขาดในการทำประตูเพราะในทีมตอนนี้มีเพียงแค่เอดิสันคาวานี่เท่านั้นที่เป็นหน้าเป้าขนาดแท้แหละครับและโดยอายุที่แตะเลขสามไปแล้วคงยากที่จะยืนระยะได้นานในเกมลีกที่เน้นใช้สภาพร่างกายเป็นส่วนใหญ่นะครับฉะนั้นชื่อของแฮร์รี่เคนจึงเป็นเป้าหมายที่โซชาวาดฝันเอาไว้ว่าจะนำมาเล่นใน Theatre of Dream โดยหัวหอกทีมชาติอังกฤษเพิ่งจะการันตีความเป็นยอดดาวยิงโดยการคว้ารางวัลรองเท้าทองคำเมื่อฤดูกาลที่ผ่านมาพ่วงด้วยตำแหน่งจอมแอสซิสต์อีกด้วยแหละครับที่สำคัญเคนได้ออกมาเปรยก่อนหน้านี้นะครับว่าต้องการอำลาท็อตแนมฮอตสเปอร์เพื่อโอกาสที่จะประสบความสำเร็จในการคว้าแชมป์ในระดับสโมสรแหละครับเพราะนับตั้งแต่ที่เป็นพ่อค้าแข้งอาชีพมาเขายังไม่เคยสัมผัสแชมป์แม้แต่รายการเดียวเลยนะครับสำหรับเดี๋ยวนี้ต้องบอกว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดคงเหนื่อยสุดๆแหละครับเนื่องจากมีแมนเชสเตอร์ซิตี้และก็เชลซีแสดงความสนใจเช่นกันอย่างไรก็ตามสิ่งที่ทุกๆทีมที่ต้องการหัวหอกวัย ยี่สิบแปด ปีไปร่วมทีมต้องจำให้ขึ้นใจก็คือเรื่องค่าตัวของเขาไม่ธรรมดาแน่นอนนะครับโดยก่อนหน้านี้มีรายงานว่าเดนิเอล เลวีประธานของท็อตแนมฮอตสเปอร์ประกาศชัดเจนว่าใครหน้าไหนก็ตามที่อยากได้เคนไปไล่ล่าตาข่ายต้องควักกระเป๋าอย่างน้อย หนึ่งร้อยห้าสิบ ล้านปอนด์หรือราว หกพัน ล้านบาทเลยทีเดียวล่ะครับ คนที่สี่ครับราฟาเอลวารานจากราชันยุทธขาเรอัลมาดริด หลังจากที่ลงสนามให้กับฝรั่งเศสสอยเยอรมันไปหนึ่งประตูต่อศูนย์ในศึกยูโร สองพันยี่สิบ กลุ่ม F ทุกคนก็พูดเป็นเสียงเดียวกันว่าราฟาเอลวารานเล่นได้อย่างสุดยอดนะครับจัดการเกมรุกของทัพอินซีเล็กได้แบบอยู่หมัดโดยเซนเตอร์แบ็กราชันยุทธขาเรอัลมาดริดโชว์ฟอร์มได้อย่างน่าประทับใจอย่างมากในเกมที่อาลีอันส์อารีนาล่ะครับอย่างไรก็ตามอนาคตกับต้นสังกัดยังไม่แน่นอนเพราะว่าตอนนี้ราฟาเอลวารานยังไม่สามารถเคลียร์เรื่องสัญญาฉบับใหม่กับทีมได้นะครับต้องบอกว่าสถานการณ์ในเวลานี้ไม่ค่อยดีนักสำหรับทัพโลสบลังโกสนะครับเพราะนักเตะสัญญากับทีมอีกเพียงแค่ สิบสอง เดือนเท่านั้นและหากไม่สามารถจับวารานสลัดน้ำหมึกต่อสัญญาฉบับใหม่ได้งานนี้เรอัลมาดริดอาจจะเสียนักเตะชั้นดีไปก็ได้แหละครับแม้ว่าวารานในวัย ยี่สิบแปด ปีจะตกเป็นข่าวว่าต้องการออกไปหาความท้าทายใหม่โดยเล็งจะกลับไปเล่นในลีกบ้านเกิดอย่างไรก็ตามแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดคงเดินหน้าเพื่อหว่านล้อมให้เขาย้ายมาหาประสบการณ์ที่โอลด์แทรฟฟอร์ดให้ได้แหละครับลองนึกภาพนะครับวารานจับคู่กับแฮร์รี่แม็กควายคุมเกมรับของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมันจะแข็งแกร่งมากขนาดไหนล่ะครับและงานนี้การที่จะตั้งเป้าหมายเพื่อคว้าแชมป์ลีกสูงสุดสมัยที่ ยี่สิบเอ็ด มันก็มีความเป็นไปได้สูงเลยทีเดียวแหละครับ และผู้เล่นคนที่ห้าครับคริสเตียโนโรนัลโด นี่คือดีลที่บอกเลยว่าแฟนบอลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดส่วนใหญ่อยากให้มันเกิดขึ้นมากที่สุดนะครับเพราะการได้เห็นคริสเตียโนโรนัลโดกลับมาสู่ทีมอีกครั้งมันเป็นอะไรที่มีความสุขอย่างมากแหละครับ ซี อาร์ เซเว่น ใช้เวลา สาม ซีซั่นกับยูเวนตุสถือว่าประสบความสำเร็จในระดับหนึ่งเลยทีเดียวนะครับแต่ตอนนี้สัญญาของนักเตะจะหมดลงในช่วงซัมเมอร์ปีหน้าและทัพม้าลายกำลังพิจารณาจะปล่อยสตาร์เจ้าของรางวัลบัลลงดอร์ห้าสมัยเพื่อนำเงินไปลงทุนสร้างทีมใหม่นะครับในยุคของกุนซือมัสซิมิเลียโน อัลเลกรีกัปตันทีมชาติโปรตุเกสอำลาแมนยูไปเล่นให้กับราชานุขาเรอัลมาดริดเมื่อปี สอง พันเก้า ด้วยค่าตัวที่เป็นสถิติโลกในเวลานั้นนะครับและหลังจากนั้นโรนัลโดก็มักจะมีข่าวลมพัดหวนกลับเลดเดวิลส์มาโดยตลอดแต่สุดท้ายก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นแหละครับขณะนั้นในช่วงซัมเมอร์นี้ดูเหมือนว่าจะเป็นโอกาสที่สำคัญสำหรับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในการกระชากโรนัลโดกลับคืนรังเก่าอีกครั้งโดยเฮียโดสามารถเล่นได้ทุกตำแหน่งในแดนหน้านะครับโดยเฉพาะกองหน้าตัวเป้าและหากทีมได้เขากลับมาจริงๆนอกจากจะเป็นการได้ตำนานหวนกลับสู่ทีมแล้วเขายังทำให้เกมรุกของปีศาจแดงโหดยิ่งกว่าเดิมหลายเท่าแน่นอนครับ และนี่คือห้านักเตะที่แมนยูจะเซ็นในช่วงซัมเมอร์นี้เพื่อโอกาสการคว้าแชมป์ลีกถ้าได้ครบทั้งห้าคนจะเกิดอะไรขึ้นคอบอลทุกท่านสามารถร่วมพูดคุยกันได้ที่ใต้คอมเมนต์เจอกันใหม่คลิปหน้าบน channel คนคอบอลเช่นเดิมหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับ